ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ วันนี้ครูนิวชวนมาศึกษาเรื่องอักษรสูงนะครับ การผันวรรณยุกต์อักษรสูง หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เป็นการผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะครับ วันนี้อักษรสูงตอนที่1มาทบทวนกันก่อนเลยครับ การจำพยัญชนะไทยที่มีเสียงสูงสูงหรือว่าเรียกว่าอักษรสูงเนี่ยคือเราจำว่ายังไงครับ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันใช่ไหมครับ แต่ว่าอักษรสูงเนี่ยมีทั้งหมด 11 ตัวใช่ไหมนะเดี๋ยวมาดูว่าเสียงไหนที่แทน 2 ตัวบ้างนะครับ ผีผอพึ่ง ฝากฝอฝา ถุง มีถอถุงกับถอฐาน ข้าวมีขอไข่กับ ขอขวด สาร สอเสือ สอศาลา แล้วก็ สอฤาษีนะครับ อะไรมาก่อนก็ได้นะ ให้หอหีบ แล้วก็ฉันชอชิงนะครับ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ครูนิวชอบอักษรสูงอย่างหนึ่ง เพราะว่าเสียงของมันเนี่ยบอกถึงชื่อของมันเลย เพราะว่าเสียงมันสูง เสียงมันสูงยังไงครับ เหมือนเวลาที่เรา ไล่โน้ต ในวิชาดนตรีอะครับ โดเรมีฟาโซลาทีโด อันนี้ก็เหมือนกัน ผอ ฝอ ถอ ขอ สอ หอ แล้วก็ฉอ มันเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาครับ มันจะโค้งนิดนึงแล้วค่อยขึ้นไปสูงๆนะ ในเมื่อเราทราบพยัญชนะในอักษรสูงครบแล้ว เราไปตอนที่2กันหน่อยครับ อ้าว ยังเป็นเรื่องพยัญชนะอยู่ทำไมครับ ตอนที่2บอกว่า เติมพยัญชนะอักษรสูงที่มีเสียงคู่กับ อักษรต่ำคู่ที่กำหนดให้ อ๋อ อักษรสูงเนี่ยมันจะมีคู่ของมันอยู่ในอักษรต่ำนะครับ เดี๋ยวมาดูยกตัวอย่าง อย่างเช่น อักษรต่ำ ตัวแรกที่เขาให้มาคือพอพานกับพอสำเภา ซึ่งตัวนี้ออกเสียงพอใช่ไหมครับ พอเนี่ยเป็นเสียงต่ำ ถ้าเราลองพอแบบเสียงสูงกลายเป็นอะไร ผอ ใช่ไหม พอกลายเป็นผอ แล้วถ้าคอล่ะ กลายเป็น ขอ ซึ่งก็มีทั้งขอไข่และขอขวดใช่ไหมครับ ต่อไปฟอ ฟอก็กลายเป็นฝอ ต่อไปทอครับ ทอกลายเป็นถอ ซึ่งมีถอถุงกับถออะไร ถอฐาน ต่อไปตัวนี้ชอซอนะครับ ซอ ซอเสียงสูงขึ้นไปก็กลายเป็นสอ ซึ่งมีอยู่3สอนะ สอเสือ สอศาลา สอฤาษีนะครับ ต่อไปชอช้างกับชอเชอออกเสียงชอ เสียงชอเป็นเสียงต่ำ ถ้าสูงขึ้นไปเป็นอะไรครับ เป็น ฉอ ชอกลายเป็นฉอ แล้วถ้าฮอล่ะ ฮอกลายเป็น หอนะครับ ลองออกเสียงคู่กันดูนะ อักษรต่ำพอ อักษรสูงผอ คอ ขอ ฟอ ฝอ ทอ ถอ ซอ สอ ชอ ฉอ แล้วก็ฮอ หอ นะ ทีนี้มาดูการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกัน เราจะเริ่มต้นจากคำที่ไม่มีตัวสะกดก่อนนะครับ เอาเป็นแบบสระเสียงยาว ยังมีต้นไม้5ต้นเหมือนเดิม ต้นแรกแทนเสียงสามัญ ต้นที่2เสียงต่ำลงมาเป็นเสียงเอก ต้นที่3เสียงสูงขึ้นไปเป็นเสียงโท ต้นที่4สูงขึ้นไปอีกเสียงตรี แล้วก็สูงที่สุด ต้นที่5คือเสียงจัตวา แต่ว่าในการผันอักษรสูงเราจะไม่ได้เริ่มต้นที่ ต้นไม้ต้นแรก แต่เราจะเริ่มต้นที่ต้นไม้ต้นสุดท้าย ทำไมครับ ก็เมื่อกี้ไงที่เราบอกว่าอักษรสูงเสียงของมันสูงใช่ไหม ดังนั้นมันก็ต้องไปเริ่มต้นที่ต้นไม้ที่สูงที่สุดในเสียงจัตวานะครับ แล้วก็ เสียงที่2ก็จะลงมาที่ต้นไม้ต้นที่2ที่มีเสียงต่ำที่สุด แล้วก็ค่อยกลับขึ้นไปที่ต้นที่3 อย่างเช่นให้คำว่าขา เห็นไหมลองออกเสียงดูนะ ขา ขา เสียงมันแบบว่าเหมือนรถไฟเหาะเนาะ ขา อย่างเงี้ยครับ มันจะโค้งแล้วก็ขึ้น ขา ดังนั้น ต่อไป เติมไม้เอกครับ เป็นขออาขาไม้เอกขา เสียงต่อไปเติมไม้โทครับ ขออาขาไม้โทค่า ขา ขา เสียงต่ำลงมา แล้วก็สูงขึ้นไปอีกนิดนึงเป็นค่า ขา ขา ค่า ขา ขา ค่า ลองคำอื่นบ้างนะ สมมติว่าครูนิวกำหนดคำว่าหา หา เสียงที่2ก็จะเติมไม้เอกเป็นหา เสียงที่3ก็จะเติมไม้โทเป็นห้า หา หา ห้า หา หา ห้า อีกสักคำหนึ่ง ผีก็ได้ครับ เอาสระอื่นบ้าง ผี เติมไม้เอก เสียงต่ำลงมาเป็นผี เติมไม้โทเสียงสูงขึ้นไปเป็นพี่ ผี ผี พี่ เราจะเห็นว่าอักษรสูงเนี่ยเติมได้แค่ไม้เอกกับไม้โทนะ ไม้ตรีกับไม้จัตวาเนี่ยเติมไม่ได้ ดังนั้นใครไปเห็น ขอโทษครับ ดังนั้นใครไปเห็นคนที่เขียนขออาขาแล้วใส่ไม้ตรี หรือขออาขาใส่ไม้จัตวาแบบนี้ผิดนะครับ เพราะว่าขอไข่เป็นอักษรสูง อักษรสูงจะใส่ได้แค่ไม้เอกกับไม้โทนะครับ ทีนี้เราไปเรียนรู้เรื่องรูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์กันบ้างนะ ว่ามีความสัมพันธ์หรือว่าไม่สัมพันธ์กันยังไง ดูที่คำแรกคำว่าขามีรูปวรรณยุกต์อะไรไหมครับ รูปวรรณยุกต์คือสิ่งที่มองเห็น ด้านบนไม่มีเนาะ เราก็เติมไม่มีลงไปตรงนี้ ต่อไปคำว่าขา มีรูปวรรณยุกต์ที่เรามองเห็นด้านบนเป็นไม้อะไรครับ ไม้เอก และคำสุดท้ายคำว่าค่า รูปวรรณยุกต์ที่มองเห็นคือไม้โท ทีนี้มาดูที่เสียงบ้าง เสียงคือสิ่งที่เราได้ยินนะครับ แต่ว่าคุณแทนด้วยต้นไม้ตรงนี้ เราสามารถดูที่ลำต้นได้นะครับ คำว่าขา เสียงวรรณยุกต์คือเสียงอะไรครับ เสียงจัตวานะครับ จัตวานี่จะเป็นเสียงที่สูงที่สุดเลย ขา ผา ผี หู อะไรแบบนี้นะ ต่อไป พอเติมไม้เอกล่ะ เป็นขออาขาไม้เอกขา จะมีเสียงเป็นเสียงเอกนะครับ ขออาขาไม้โทค่า ก็มีเสียงเป็นเสียงโท ดูที่ลำต้นนะ ดังนั้นไม่มีรูปวรรณยุกต์ออกเสียงจัตวา รูปวรรณยุกต์เอก เสียงเอก รูปวรรณยุกต์โท เสียงโทแสดงว่าอักษรสูงนี่ใจดีกับเราเนาะ ไม่หลอก <laughs> รูปไหนก็เสียงนั้นเลย ทีนี้ลองไปดูแบบที่มีตัวสะกด แต่ขอเป็นตัวสะกดแบบนอหนูมอม้ายอยักษ์วอแหวนงองูสะกดนะ ถ้าใครจำได้คลิปที่แล้ว ครูนิวบอกว่าคำที่สะกดด้วยมาตราเหล่านี้เนี่ยเป็นคำเป็นนะครับ คำที่หนึ่งเขียว ตรงนี้ก็ต้องเติมอะไรครับ ขอเอียวอเขียวไม้เอกเขียว แล้วก็สุดท้ายขอเอียวอเขียวไม้โทเขี้ยว เติมได้แค่ไม้เอกกับไม้โทเนาะ ทีนี้มาดูรูปวรรณยุกต์ขอเอียวอเขียว แน่นอนไม่มีรูปวรรณยุกต์ข้างบน ขอเอียวอเขียวไม้เอกเขียว มีรูปไม้เอก และขอเอียวอเขียวไม้โท เขี้ยวก็มีรูปไม้โทนะครับ ต่อไปเสียงวรรณยุกต์ล่ะ ขอเอียวอเขียวอยู่ในตำแหน่งลำต้นเสียงจัตวา เหมือนกันกับแบบที่ไม่มีตัวสะกดเมื่อกี้เลยเนาะ เติมไม้เอกก็เสียงเอก เติมไม้โทก็เสียงโท ชวนพวกเราสังเกตนิดนึงนะครับ อักษรสูงเนี่ยพอเติมไม้เอกแล้วเสียงมันจะเป็นยังไง เสียงมันต่ำลงมาเลยเห็นไหม ดูที่ลูกศรเห็นไหมครับ จากขามาเป็นขา เสียงต่ำลงมา จากเขียวกลายเป็นเขียว เสียงต่ำลงมา ดังนั้นมาสรุปกันนะครับ อักษรสูงผันได้ทั้งหมดกี่เสียงครับ มีแค่ต้นไม้กี่ต้น แค่3ต้นเนาะ3เสียง พื้นเสียงเป็นรูปอะไรเอ่ย พื้นเสียงคือแบบที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับ พื้นเสียงคือไม่รูปวรรณยุกต์ไม่มี รูปวรรณยุกต์ไม่มี แล้วเสียงวรรณยุกต์ล่ะเป็นอะไร คำว่าเขียวไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่เป็นเสียงจัตวา คำว่าขาก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์เหมือนกันแต่เป็นเสียงจัตวา ดังนั้นพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวานะครับ เติมไม้เอกแล้วเสียงเป็นยังไง ดูจากลูกศรเมื่อกี้จำได้เนาะ เสียงต่ำลงนะครับ เติมไม้เอกแล้วเสียงต่ำลงเหมือนกับกลุ่มอักษรกลางในคลิปที่แล้วเลยเนาะ ต่อไปทีนี้ถ้าเป็นแบบมีตัวสะกดแต่เป็นกอไก่บอใบไม้หรือว่าดอเด็กสะกดล่ะ อันนี้เป็นคำตายนะครับ อุ๊ย เหลือต้นไม้แค่2ต้น คำว่าขาด ขาด คำนี้อ่านว่าขออาดอขาด แล้วก็อีกคำหนึ่งขออาดอขาด ไม้โทคาดนะครับ ขาดคาด ขาดคาด คำว่าขาดมีรูปวรรณยุกต์ไหม ไม่มีคำว่าคาด มีไหมครับมีไม้โทนะครับ ขาดคาดทีนี้คำว่าขาดมีเสียงอะไรดูที่ลำต้น เสียงเอกครับเสียงต่ำเชียว ขาด ขาดไหมทีนี้พอเติมไม้โทก็สูงขึ้นไปแค่หนึ่ง ลำดับเท่านั้นเองนะครับหนึ่งขั้นเท่านั้นเองก็เป็นเสียง โทนะ คำว่าขาดรูปวรรณยุกต์ไม่มีแต่เสียงเป็นเสียงเอก คำว่าคาดรูปวรรณยุกต์ไม้โทแต่เสียงเป็นเสียงโทนะอันนี้ให้ดูไว้เป็นความรู้นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมทีนี้เรามาเติมวรรณยุกต์ลงในอักษรสูงให้ได้ใจความถูกต้องกันดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นข้อ1ขึ้นต้นด้วยคำว่าปะทั้งสองคำคำหลังครับผออาผาไม่เอกผาผออาผาไม่โทผ้าปะผ่าหรือปะผ้าครับ ปะผ้าเนาะ ต่อไป คำหลังคือคำว่ามือทั้งสองคำเลยนะครับคำที่หนึ่งขออขอไม่เอกขอ ขออขอไม่โทข้อขอมือหรือข้อมือครับ ข้อมือเนาะ <laughs> ข้อสาม โอ้ฝอฝากับขอไข่เนี่ยเป็นอักษรสูงทั้งสองตัวเลยนะครับฝอเอาเฝาไม่เอกเฝ้า ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ใส่ไม่เอกแล้วเสียงต่ำลงเป็นเฝ้าไข่ เฝ้าไข่อันนี้ภาษาอีสานเนี่ยเนาะเฝ้าไข่เนี่ย <laughs> เฝ้าไข่แปลว่าไปเยี่ยมคนป่วยครับไปอยู่กับคนป่วยอ่ะดังนั้นขอเอาเฝ้าไม่โทเฝ้าขอไอไข่ไม่โทไข่เฝ้าไข้นะครับภาษากลางต้องออกเสียงว่าเฝ้าไข้แต่ใครเป็นคนอีสานก็เหมือนครูนิวก็จะพูดว่าเฝ้าไข่ไปเฝ้าไข่คนป่วย นี่ต้องเป็นเฝ้าไข้นะครับ ข้อสี่ไข่ไก่อันนี้ง่ายเนาะไข่ไก่ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ขอไอไก่ไม่เอกไก่ อันนี้ล่ะ มีลงท้ายด้วยคำว่ามือ ฝออาฝาไม่เอกฝ่า หรือฝออาฝาไม่โทฝ้า ต้องเป็นไม้เอกฝ่าเนาะฝ่ามือนะครับ ต่อไปข้อ6เดี๋ยวครูนิวในคลิปนี้ครูนิวจะพาทำแค่ถึงข้อ7นะข้อ8ถึงข้อ15ครูนิวจะไม่พูดแต่ให้พวกเราลองตอบเองครูนิวจะเปิดแค่ตัวเลือกให้ดู ข้อ6ครับขึ้นต้นด้วยคำว่ากอ กออะไรครับผอไอไผ่ไม่เอกไผ่ผอไอไผ่ไม่โทไพ่กอไผ่หรือกอไผ่ กอไผ่นะ ข้อ7ครับ ลงท้ายด้วยคำว่าเสือ สออูสูไม่เอกสู่สู่เสือสออูสูไม่โทสู้สู้เสือ สู่เสือไม่น่าจะมีความหมายเนาะน่าจะเป็นสู้เสือมากกว่าทีนี้ข้อ8ถึงข้อ15เตรียมพร้อมให้ดีนะครับ ครูนิวจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นให้พวกเราลองเลือกนะ ให้เวลา5วินาทีดูว่าจะเลือกตรงกับครูนิวหรือเปล่า 5 4 3 2 1 ผัดชาชออาชาไม่เอกชา ข้อ 9 5 4 3 2 1 สอเอียเสียไม้เอกเสียอาเสีย ข้อ 10 5 4 3 2 1 หออัวยอหวยไม่โทห้วยลำห้วย ข้อ 11 5 4 3 2 1 0 ผออาผาไม่โทผ้าฝออายอฝายไม่โทฝ้ายผ้าฝ้าย 5 4 3 2 1 0 สออะงอสังไม้เอกสั่งคำสั่ง 5 4 3 2 1 0 ถออัวยอถวยไม่โทถ้วยถ้วยชา 5 4 3 2 1 สอโอนอสนไม่โทส้นทอเอาเทาไม่โทเท้าส้นเท้า คำสุดท้ายข้อสุดท้ายครับ 5 4 3 2 1 หอแองอแหงไม่โทแห้งหอเอียวอเหี่ยวไม่เอกเหี่ยวแห้งเหี่ยวนะครับ ตรงกับคำตอบของครูนิวไหมครับทุกคนไปกันต่อนะตอนที่5นะครับขอขยายนิดนึง ตอนที่5จัดหมวดหมู่คำอักษรสูงตามเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง ทีนี้ก่อนที่เราจะเติม ลงในตารางนี้นะครับจำได้ไหมอักษรสูงเสียงเอกรูปอะไร รูปไม้เอกเนาะก็มีเสียงเอกเสียงโท รูปโทส่วนเสียงจัตวา ก็คือพื้นเสียงไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองการเขียนไว้แบบนี้ก็จะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะครับเอาละพอเรารู้แล้วเราก็หามาเลยครับคำไหนที่มีรูปวรรณยุกต์เอกบ้าง สั่ง เสียงเอกเนาะ เหี่ยว และฝ่ายเห็นไหมครับแค่เราออกเสียงเราก็รู้แล้วว่ามันต่ำมากเลยอะสั่ง เหี่ยวฝ่ายเสียงโทก็ที่เติมไม้โทก็คือถ้วย เสื้อแล้วก็ไส้นะครับ ส่วนที่เป็นเสียงจัตวาที่จำได้ไหมต้นไม้ต้นสุดท้ายที่แบบสูงที่สุดอะ ขมเห็นไหมขม ฝอย แผน นะครับ ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงจัตวา รูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทนะครับ เดี๋ยววันหลังคุณจะมาสอนอีกแบบหนึ่งแบบที่ใช้นิ้วมือนะแบบนิ้วมือก็น่าสนใจอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ตอนที่6เรานำคำอักษรสูงไปใช้กันนะครับ ข้อที่1ตอนเช้าคุณตาชอบดื่มน้ำเต้าหู้ แน่นอนพวกเรารู้จักน้ำเต้าหู้ใช่ไหมทำมาจากถั่วเหลืองนะที่เป็นน้ำสีขาวๆนะครับทีนี้เราจะเติมอะไรล่ะหออูหูหออูหูไม่เอกหรือหออูหูไม่โท5 4 3 2 1ถ้าใครไม่มั่นใจให้ผันวรรณยุกต์ออกเสียงเลยครับหออูหู หออูหูไม่เอกหู หออูหูไม่โทฮู้ หูหูฮู้ดังนั้นนี่ไง ฮู้คือคำนี้ดังนั้นเราเติมหออูหูที่เป็นไม้โทนะครับ ต่อไปกำแพงมีจุดๆประตูมีช่อง กำแพงมีอะไรครับ กำแพงมีหูประตูมีช่องอันนี้คือแบบว่าสอนให้เรารู้จักแบบระมัดระวังคำพูดนะบางทีเราพูดอะไรที่ไม่ดีเนี่ยอย่าคิดว่ามี คนอื่นจะไม่ได้ยินนะกำแพงมีหูประตูมีช่องนะครับ ข้อ3ช่วงนี้มีแต่ข่าวที่ฟังแล้วน่าหด หดอะไรครับหดหู หดหูหรือว่าหดหู้ หดหูเนาะคำว่าหูออกเสียงดูก็รู้ว่าต่ำดังนั้นใส่ไม้เอกนะครับ ทีนี้3คำหมดแล้วนะหูหูหู้ข้อต่อไปข้อ4เนี่ยให้เติมเสือ เสือเสื้อ สอเอือเสือ เสือไม่เอกเสือ เสือไม่โทเสื้อไหมคุณใช้ลูกศรแทนเสียงนะครับเราจะได้เห็นภาพด้วยเสือเป็นรถไฟเหาะนะเสือเสียงต่ำแล้วก็เสื้อเสียงสูงขึ้นนะครับน้องสวมอะไรเสือเสือเสื้อ สวมเสื้อนะครับอันไหนที่เอาแล้วก็ขีดออกก็ได้นี่ สีสดใสนั่งบนเสือหรือว่านั่งบนเสือ ก็ต้องนั่งบนเสือเนาะ <laughs> ไปนั่งบนเสือไม่ได้นะ นั่งบนเสือลาย ลายเสือนะครับ ต่อไปข้อที่5ให้ผออายอฝายมาครับ ฝึกอ่านก่อนผออายอฝาย ฝายไม่เอกฝ่าย ฝ่ายไม่โทฝ้าย ฝายฝ่ายฝ้ายนะ แม่ปลูกดอกอะไร ดอกฝายดอกฝ่ายหรือว่าดอกฝ้าย ดอกฝ้ายนะครับที่ริมฝาย ฝ่ายคุณพ่อปลูกดอกดาวเรืองที่ริมรั้วฝ่ายคุณพ่อก็หมายถึงส่วนคุณพ่อนะครับฝ่ายฝ่ายฝ้ายนะ แล้วก็ตอนสุดท้ายอันนี้เป็น แบบเลือกตอบอันนี้เดี๋ยวให้พวกเรา ใครที่รับใบงานแบบออนไลน์หรือแบบ PDF ลิงก์ออกไปเขียนก็เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับเดี๋ยวคุณจะทำแบบเร็วๆเลย <laughs> เดี๋ยวลองตรวจคำตอบกันดูนะว่าได้ตรงกับคุณหรือเปล่านะ หรือว่าจะให้คุณนิวพาทำดี พาทำเลยเนาะ <laughs> อ่ะคำใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้องครับ ตอบข้อไหน ช้อนส้อมเนาะเพราะว่ากอไก่อ่านว่าขอสอบ ขอสอบอันนี้เป็นภาษาอีสานเลย <laughs> มันต้องเป็นข้อสอบเนาะคอควายอ่านว่าห้องสวม ห้องสวมและงองูอ่านว่าหอยโหนหอยโหนอันนี้กับภาษาอีสานได้เนี่ยหอยโหนเนี่ย ข้อ2ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เหมือนคำว่าเพ่น เราต้องมาดูกันก่อนนะครับคำว่าเพ่นมีรูปวรรณยุกต์เอกรูปวรรณยุกต์เอกเสียงวรรณยุกต์อะไร รูปคือสิ่งที่มองเห็นเสียงคือสิ่งที่ได้ยิน อักษรสูงใจดีกับเราคือ รูปเอกก็เสียงเอกเหมือนกันนะครับดังนั้นหาซิคำไหนที่มีไม้เอกเหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องเป็นคำว่าไข่เพราะไข่ก็เป็นอักษรสูงใส่ไม้เอกเหมือนคำว่าเพ่นก็ต้องเป็นเสียงวรรณยุกต์เดียวกันเนาะ รูปวรรณยุกต์เดียวกันก็ต้องเป็นเสียงวรรณยุกต์เดียวกัน ต่อไปข้อ3ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เสียงเอก อันนี้ขอไข่หมดเลยนี่ขอไข่หมดเลยก็แสดงว่าเป็นอักษรสูงอักษรสูงเสียงวรรณยุกต์เอกก็ต้องมีรูปไม้เอกใช่ไหมเพราะว่าอักษรสูงใจดีกับเราไม่หลอกเรารูปกับเสียงตรงกันแต่ว่า มันไม่มีคำไหนที่เป็นไม้เอกเลยครับ แต่มีอยู่คำหนึ่งที่มีเสียงวรรณยุกต์เอกคือคำว่า ขัด ขัด นะเพราะว่าสะกดด้วยดอเด็กนะอันนี้เป็นคำตายนะครับกอไก่ดอเด็กหรือว่าบอใบไม้ก็ตามพอเป็นตัวสะกดแล้วไม่ต้องใส่ไม้เอกแต่พาทำให้เกิดเสียงเอกได้นะครับ ข้อ4ข้อใดเติมวรรณยุกต์เติมรูปวรรณยุกต์เอกและโทแล้วมีความหมายทั้งสองคำอ่ะเราลองมาเติมนะ หอเอาเหา เหาไม่เอกเห่าเห่ามีความหมายเนาะเห่าไม่โทเห่า เห่าเนี่ยไม่มีความหมายดังนั้นกอไก่ไม่ใช่ละ ขอเอาเขา เขาไม่เอกเข่าที่แปลว่าหัวเข่าเขาไม่โทเข้าที่แปลว่าเข้าเข้าบ้าน แสดงว่าข้อนี้เป็นไปได้แต่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับดูข้ออื่นด้วยสอเอาเสาเสาไม่เอกเสาเสาคำนี้ไม่มีความหมายนะเสาไม่โทเศร้าเศร้าตัวนี้คุณยังไม่แน่ใจว่าที่หมายถึงแบบ เอาหินมาวางเพื่อที่จะก่อไฟหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ถูกนะมีความหมาย ไม่ใส่ไม้เอกไม่มีความหมายถอเอาเถาเถาไม่เอกเถาเถาตัวนี้ไม่มีความหมายนะครับเถาไม่โทเท่าเท่าตัวนี้ที่แปลว่าขี้เถ้านะดังนั้นก็จะมีความหมายแค่ตอนที่เติมไม้โท ดังนั้นข้อขอไข่ถูกต้องแล้วนะครับเติมไม้เอกก็มีความหมายเติมไม้โทก็มีความหมาย ข้อ5ข้อใดเติมวรรณยุกต์ไม่ถูกต้อง ขึ้นต้นด้วยสอเสือหมดเลยสอเป็นอักษรสูงดังนั้นจำได้ไหมอักษรสูงใส่ได้แค่ไม้เอกกับไม้โทใช่ไหมครับสออัวยอสวยแบบนี้ได้สออัวยอสวยไม้เอกสวยก็ได้สออัวยอสวยไม่โทสวยก็ได้แต่เติมไม้ตรีแบบนี้ ไม่ได้นะครับ พยัญชนะที่จะเติมไม้ตรีได้ไม้จัตวาได้มีแค่อักษรกลางเท่านั้นนะ ต่อไปข้อ 6 ข้อใดเขียนถูกต้อง เฉลยนะ เสื้อผ้าเติมไม้โทนะครับสอเอือเสือไม้โทเสื้อพออาผาไม้โทผ้า ข้อ 7 ข้อใดใช้รูปวรรณยุกต์เดียวกันใช้รูปวรรณยุกต์เดียวกันแต่ว่าเขาไม่เติมรูปวรรณยุกต์มาให้เราต้องเติมก่อนเนาะกอไก่สวมใสสวมใสไม่มีความหมายต้องเป็นสวมใส่ดังนั้นสวมไม่มีวรรณยุกต์ใส่มีวรรณยุกต์เอก คนละแบบนะครับขอไข่ผาฝาย <laughs> อันนี้ต้องเป็นผ้าฝ้าย เติมไม้โทเหมือนกันดังนั้นวรรณยุกต์เดียวกันข้อนี้มีโอกาสที่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ไปดูข้ออื่นก่อนนะ ขี่เสือ ขี่เสือถ้าเติมไม้เอกทั้งสองคำอ่านว่าขี่เสือ ขี่เสือก็แปลกๆนะ หรือขี้เสื้อ ขี้เสื้อก็แปลกๆดังนั้นข้อนี้ไม่ได้นะครับ ข้ององูถวยถั่วถวยถั่วก็คือถ้วยถั่ว ถ้วยถั่วโทกับเอกก็ คนละวรรณยุกต์ดังนั้นข้อที่ใช้รูปวรรณยุกต์เดียวกันคือข้อขอไข่ผ้าฝ้ายนะครับ ข้อ 8 ข้อใดใช้รูปวรรณยุกต์ต่างกันอ๋อข้อเมื่อกี้ถามวรรณยุกต์เดียวกันข้อนี้ถามวรรณยุกต์ต่างกันนะครับ พวกเราลองทำเองซิข้อ 8 สมมุติว่าได้คำตอบแล้วนะ กอไก่คำนี้คือคำว่าขี้เถ้า วรรณยุกต์โทเหมือนกันแต่เขาหาแบบต่างกันเนาะนั้นเราจะไม่เลือกกอไก่นะครับ เฝาไข อันนี้ต้องเป็นเฝ้าไข้ อันนี้ก็วรรณยุกต์ไม่ต่างกันแห้งเหี่ยว แห้งเหี่ยวอันนี้วรรณยุกต์ต่างกันและงองูฉำฉาฉำฉาคือต้นจามจุรีเนาะอันนี้ก็ ไม่เติมวรรณยุกต์เหมือนกันดังนั้นข้อที่ใช้รูปวรรณยุกต์ต่างกันคือข้อคอควายนะครับแห้งเติมไม้โทเขียวเติมไม้เอก ข้อ 9 คำในข้อใดมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน เสียงและรูปวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน ไปดู คำว่าขันขันไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่เสียงอะไรครับ ขัน เสียงจัตวา คุณหนูใช้จอจานจุดนะ ไม่มีรูปแต่เสียงจัตวาขันรูปเอก เสียง เอกใช้ออ่างจุดนะ ขั้น รูปโทเสียงโท นะครับ กั้น รูปโท แล้วก็เสียงโท ดังนั้นข้อที่รูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันก็คือข้อกอไก่นะครับไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่ออกเสียงจัตวา ทั้งนั้นที่ไม่มีไม้จัตวาสักหน่อยเนาะ ข้อสุดท้ายข้อ10คำว่าผัด ข้อใดกล่าวถูกต้องคำว่าผัดนะครับ มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงพยัญชนะต้นคือผอพึ่งเป็นอักษรสูงถูกต้อง ขอไข่มีเสียงวรรณยุกต์เสียงเอกสะกดด้วยดอเด็กกอไก่บอใบไม้นะครับผัด ผัดเสียงเอกถูกต้องครับ คอควายไม่มีรูปวรรณยุกต์มีไหมเรามองเห็นไหมล่ะ ไม่เห็นก็แสดงว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์งองูถูกทุกข้อ ดังนั้นเราเลือกงองูนะครับเพราะว่ากอไก่ขอไข่ขอควายเนี่ยถูกหมดเลยนั่นก็หมายถึงถูกทุกข้อกด finish แล้วก็ check my answers นะครับรูปแว่นขยาย ต้องนะ ไม่มีตรงไหนผิดพลาด10คะแนนเต็มนะครับวันนี้ลาไปพร้อมกับเพลงอักษรสูงนะครับใครต้องการฟังเวอร์ชันที่มีเนื้อเพลงก็เดี๋ยวลองไปดูใน YouTube นะครับหรือเดี๋ยวคุณจะอาจจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน โพสต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูนิวสอนภาษาไทยขอบคุณครับสวัสดีครับ อักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวขอไข่อยู่ในครัวขอขวดสดใส ทอถุงหอหีบใส่ผ้าไว้พอพึ่งบินไปชอชิงไว้ตีรัวทอฐานสอฤษีสอสาลาสอเสืออยู่ในป่าฟอฟ้ากันรัวอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวจำไว้ทุกตัวติดต่อกันมาจำไว้ทุกตัวติดต่อกันมา